สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ รุ่น Sony Xperia Z นะครับ ของทางค่าย Sony นะครับ ดูกล่องกันเลยนะครับ ภายในกล่องก็จะประกอบด้วย โทรศัพท์นะครับ หนึ่งเครื่อง สาย Micro ยู เอส บี อะแดปเตอร์นะครับ หูฟังนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งาน เรามาดูตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่องก็จะประกอบด้วยกล้องหลังนะครับ ขนาด สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหน้าครับ กล้อง Front Camera ขนาด สอง ล้านพิกเซล แล้วก็จะประกอบด้วยพอร์ตต่างๆนะครับสำหรับการเชื่อมต่อ นี่คือพอร์ตสำหรับ ใส่ไมโครซิมนะครับ พอร์ตที่สอง พอร์ตสำหรับเชื่อมต่อกับหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร พอร์ตที่สาม พอร์ตสำหรับ ชาร์จแบตเตอรี่กับ สำหรับถ่ายโอนข้อมูลนะครับ พอร์ตที่สี่ครับ พอร์ตสำหรับ ไมโคร เอส ดี ครับ แล้วก็ ปุ่ม ปลดล็อกเครื่องและปิดเครื่องนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง สำหรับ คุณสมบัติของเขานะครับ ระบบปฏิบัติการเนี่ยจะเป็นระบบ Android สี่จุดหนึ่ง นะครับ Jelly Bean ปัจจุบันนี้สามารถอัพได้เป็น ระบบ Android สี่จุดสี่ KitKat หน่วยประมวลผล ซี พี ยู Quad Core Snapdragon นะครับความเร็วประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ หน่วยความจำอยู่ที่ สิบหก กิก หน่วยความจำเครื่องนะครับ แรมอยู่ที่ สอง กิก การ์ดหน่วยความจำหรือ Micro เอส ดี เนี่ยสามารถอัพได้สูงสุดที่ สามสิบสอง กิกนะครับ ส่วนระบบการเชื่อมต่อนะครับเป็นระบบอรองรับแอปพลิเคชัน Google Map แล้วแล้วก็ระบบนำทาง Navigator สำหรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ สามารถกระจายกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบพกพาได้ครับหรือ Wi-Fi Hotspot ส่วน Bluetooth จะเป็น Bluetooth สี่จุดศูนย์ ครับ แล้วรองรับ การถ่ายโอนข้อมูลแบบ เอ็น เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ถ่ายข้อมูลแบบ Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สำหรับฟังก์ชันมัลติมีเดียนะครับ กล้องหลังก็จะเป็น กล้องดิจิตอลแบบ สิบสาม พิก สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมแฟลช แอล อี ดี ซูมดิจิตอลขนาด สิบหก เท่า โฟกัสแบบอัตโนมัตินะครับ ป้องกันระบบ ระบบป้องกันจะเป็นป้องกันภาพสั่นไหวนะครับ กล้องหน้าจะเป็นกล้อง front camera ขนาด สอง ล้านพิกเซล รองรับวิดีโอคอลนะครับ บันทึกวิดีโอเนี่ยจะเป็นความละเอียด เอช ดี ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล รูปแบบไฟล์วิดีโอนะครับจะก็จะเป็นแบบ เอ็ม พี สี่ พร้อมโปรแกรมตัดต่อวิดีโอในเครื่องนะครับ รูปแบบไฟล์แล้วก็รองรับวิดีโอจาก YouTube ได้ด้วยนะครับส่วนแอปพลิเคชันมาตรฐานก็จะประกอบด้วย โปรแกรมอ่านเอกสาร แล้วก็โปรแกรมดาวน์โหลดแอป Android เพิ่มเติมนะครับส่วน แบตเตอรี่นะครับ ความจุอยู่ที่ สองพันสามร้อย มิลลิแอมป์การใช้งานปกตินะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง สำหรับโหมด standby นะครับ อยู่ที่ประมาณ คาดว่า ห้าร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ นี่คือแอปต่างๆที่อยู่ในเครื่องนะครับ ที่มากับเครื่อง นี่คือปุ่ม สำหรับทางลัดนะครับ การใช้งาน ระบบต่างๆ สำหรับ คุณสมบัติโดยรวมนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก กรัมครับ หรือประมาณ ห้าจุดหนึ่งห้า ออนซ์ ขนาดหน้าจออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เอ้ย ขออภัยครับ อยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้วครับ สิบหก ล้านสี ความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ด้านในก็จะเป็น ซี พี ยู Quad Core Snapdragon ขนาดความเร็ว หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ กล้องก็จะเป็นกล้องหลังจะเป็นกล้องดิจิตอลขนาด สิบสาม ล้านเมกะพิกเซล แล้วก็กล้องหน้าก็จะเป็นกล้อง front camera ขนาด สอง ล้านพิกเซลนะครับ ความคงทนนะครับ รุ่นนี้จะเป็นส่วนจุดหลักของเขาเลยครับ ก็จะเป็นการทนกันน้ำครับ และกันฝุ่นนะครับ กันน้ำก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร ประมาณ ใช้เวลานานสูงสุดก็ประมาณ สามสิบ นาทีครับ แต่ในที่นี้เราไม่ลองนะครับ สำหรับการรีวิวโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับ ผมก็จบขอจบลงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ